สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจุ๋มมีแขกรับเชิญมาด้วยนะคะ นั่นก็คือพี่หมอเอนะเองนะคะ พี่หมอเอเป็นคนที่แนะนำจุ๋มเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือพีระมิดสามสุขนะคะ ของนายแพทย์ชิออนคาบาสวะค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาฟังมุมมองนะคะ แล้วก็วิธีคิดนะคะ จากพี่หมอเอกันเกี่ยวเรื่องกับสุขภาพที่นายแพทย์ชิออนได้กล่าวไว้ในหนังสือนะคะ พี่หมอเอ
ครับ
ในหนังสือพีระมิดสามสุขเนี่ยเขาพูดว่าสุขภาพเป็นรากฐานที่สำคัญของความสุขในชีวิตที่ยั่งยืน ตรงเนี้ยพี่เอเห็นด้วยกับหนังสือยังไงบ้างอะคะ
ครับจริงๆถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องความสุขนะครับผมคิดว่าจริงๆแล้วแต่ละคนนะมันก็มีความสุขที่มันแตกต่างกัน
อืม
นะครับความชอบเราก็แตกต่างกัน
ใช่
นะครับเช่นบางคนอาจจะแบบว่าเป็นผู้ชายอาจจะชอบสะสมรถสปอร์ต
อือหือ
ผู้หญิงก็อาจจะชอบสะสมกระเป๋าแบรนด์เนม
ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับหรือว่าบางคนก็ชอบท่องเที่ยวไปกับเดินทางไปกับคนที่เรารัก
อืม ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างแบบนี้ตอนนี้ทราบไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกำลังเก็บของเตรียมตัวจะไปเที่ยวที่ไหน
โอ้เยอะแยะเลยญี่ปุ่นแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
อ่าสมมุติว่าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถเดินเองได้นะครับวิ่งได้นะ
อืม
ปีนภูเขาไฟฟูจิได้
อืม
นะเทียบกับ เรานั่งวีลแชร์ไป หรือว่าเราใช้ไม้เท้า
อ่า
หรือว่าไปถึงปุ๊บป่วยแทนที่จะได้ปีนภูเขาไฟฟูจิกลับต้องไป admit โรงพยาบาล ลองนึกภาพสิครับว่า
อืม
ความแตกต่างมันนะมันอยู่ที่คำว่าสุขภาพของตัวเราเองเลย
อืมโอ้เห็นภาพชัดเจนเลยอะคือมันดูมันเป็นเรื่องเล็กมากเลยนะแต่ว่าการไปเที่ยวเนี่ยเป็นความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นในหนึ่ง moment ในชีวิตจ่ายเงินเท่ากันค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินแต่แน่นอนว่าระดับความสุขในชีวิตไม่เท่ากันแน่นอนเลยแล้วต่อให้มันไม่เกิดกับตัวเราเองนะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดกับคนในครอบครัวเราแทนที่จะไปเที่ยวสนุกแต่เราต้องไปเข็นรถเข็น
อืม <laughs>
ให้กับคนที่แบบเออเขาป่วยอ่ะ
อืม
เออสนุกแต่ไม่สุดแบบนี้ก็เป็นประเด็นจริงไหมคะดังนั้นวันนี้ก็เห็นด้วยเลยว่าเราดูแลสุขภาพของตัวเราและคนที่เรารักให้แข็งแรงเพื่อที่เราจะได้ enjoy life ไปกับคนที่เรารักได้ทุกพื้นที่ดีกว่าค่ะ